บทที่สิบครอบครัวของฉันเป็นมืออาชีพ กาเบรียลทรูแมนไม่มีทางเลือกที่ดีเลยเขายอมรับข้อเสนอของอัลเบิร์ตและการถูกไล่ออกจากฮอกวอตส์ส่งผลให้เขายอมรับไม่ได้ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม หลังจากเขียนจดหมายแล้วทรูแมนก็มองดูนกฮูกที่บินจากไป มองไปที่อัลเบิร์ตแล้วถามว่าไม่เป็นไรจริงๆเหรอ โรงเรียนคงจะตกใจเหมือนกันฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะไล่ใครออกตามใจชอบ อย่างน้อยพวกเขาก็จะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อัลเบิร์ตปลอบใจเด็กชายที่มีกระบนใบหน้าของเขาเริ่มสงบลงแล้ว น่าจะบอกว่าเขาติดเชื้อจากความสงบของอัลเบิร์ต คุณให้ฉันยืมจดหมายนั้นได้ไหม อัลเบิร์ตถาม โอ้ช่างเป็นหายนะที่คาดไม่ถึงจริงๆ ทรูแมนยิ้มอย่างขมขื่นในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งฉันได้รับคำเตือนจากกระทรวงเวทมนต์ครั้งหนึ่งว่าใช้เวทมนต์ต่อหน้าครอบครัวของฉัน เขายื่นจดหมายให้อัลเบิร์ตและอธิบายว่านักเรียนฮอกวอตส์ไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้เวทมนต์นอกโรงเรียน แต่ทำไมอัลเบิร์ตถึงไม่ถูกเตือนหลังจากใช้เวทมนต์ อาจเป็นเพราะเขายังไม่ได้ไปโรงเรียน ทรูแมนไม่แน่ใจจริงๆมันน่าจะมีช่องโหว่อยู่บ้าง อัลเบิร์ตเริ่มอ่านเนื้อหาในกระดาษ เรียนคุณทรูแมน เราได้รับข่าวว่าคุณอยู่ในย่านมักเกิลเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ต่อหน้ามักเกิลร่ายมนต์ลอยอยู่ ใบหน้าของคุณ เมื่อเห็นสิ่งนี้อารมณ์ของอัลเบิร์ตก็ซับซ้อนเล็กน้อย เขารู้ว่าใครคือมักเกิลที่นี่ เขาหายใจเข้าลึกๆแยกแยะอารมณ์ที่ซับซ้อนของเขาออก และอ่านต่อนี่เป็นการละเมิดกฎหมายควบคุมผู้เยาว์อย่างสมเหตุสมผล และคุณถูกไล่ออกจากโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ กระทรวงเวทมนต์จะส่งตัวแทนไปยังบ้านของคุณเพื่อทำลายไม้กายสิทธิ์ของคุณในไม่ช้า เนื่องจากคุณได้รับคำเตือนอย่างเป็นทางการว่าละเมิดมาตรา สิบสาม ของธรรมนูญระหว่างประเทศว่าด้วยการรักษาความลับของสหพันธ์นักมายากลนานาชาติเราเสียใจที่ต้องแจ้งให้คุณทราบว่าคุณต้องไปที่กระทรวงเวทมนต์เพื่อพิจารณาคดีในเวลา สิบนาฬิกา ของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หวังว่าคุณจะดูแลตัวเองดีๆนะ ขอแสดงความนับถือมาฟาวด้าฮอปเคิร์กกระทรวงเวทมนต์ห้ามการใช้เวทมนต์ในทางที่ผิด ฉันแนะนำว่าหลังจากเรื่องนี้คลี่คลายแล้ว ให้ยื่นเรื่องขอรับค่าชดเชยทางจิตจากกระทรวงเวทมนต์สมาชิกในครอบครัวของอัลเบิร์ตต่างก็เป็นทนายความ ดังนั้นเขาจึงได้เรียนรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับวิธีหาประโยชน์จากช่องโหว่ทางกฎหมาย ทรูแมนตกอยู่ในอาการงุนงงและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น อีกฝ่ายขอให้เขาขอรับค่าชดเชยทางจิตจากกระทรวงเวทมนต์จริงๆเหรอ ฉันกล้าพูดได้เลยว่ากระทรวงเวทมนต์ต้องมีวิธีในการตรวจสอบพื้นที่นี้ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าใครใช้เวทมนต์ อัลเบิร์ตกล่าวต่อ ฉันเพิ่งมาที่นี่กับน้องสาวเพื่อใช้ช่วงวันหยุดฤดูร้อนเมื่อไม่กี่วันก่อน เพราะคุณบังเอิญชนเรากระทรวงเวทมนต์จึงคิดว่าคุณใช้คาถาลอยตัวและกำลังจะไล่คุณออก จริงๆแล้วนี่เป็นความผิดพลาดร้ายแรงในส่วนของพวกเขา ยิ่งกว่านั้นจดหมายฉบับนี้ยังทำให้คุณตกใจใช่ไหม ฉันเกือบจะสูญเสียการควบคุมแล้ว ฉันจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมความเสียหายทางจิตอย่าง แน่นอน สมาชิกในครอบครัวของฉันล้วนเป็นทนายความ ดังนั้นฉันรู้สิ่งเหล่านี้ดีกว่าคุณ อัลเบิร์ตยังคงยุยงต่อไป จะต้องมีคนมาทีหลังอย่างแน่นอน อย่างน้อยก็มีคนเขียนจดหมายอย่างไรก็ตามมาเคลียร์เรื่องของคุณก่อนจากนั้นจากนั้นไปกล่าวหากระทรวงเวทมนต์ถึงความผิดพลาดของพวกเขา และขอให้พวกเขาชดใช้ให้กับคุณสำหรับความหวาดกลัว นั่นมันไม่มากเกินไปเหรอ ทรูแมนตกใจกับปากสิงโตของอัลเบิร์ต นี่จะช่วยให้อธิบายได้ง่ายขึ้น อัลเบิร์ตพูดโดยไม่ลังเล อย่างน้อยห้าสิบแกลลอนก็ไม่มากเกินไปถ้าน้อยกว่าจำนวนนี้อย่าใช้มัน เกรงว่าพวกเขาจะคิดว่าเด็กกำลังถูกหลอก ผู้ใหญ่เป็นเช่นนี้พวกเขาคิดว่าเด็กๆฆ่ากันได้ง่ายๆ ถ้ากระทรวงเวทมนต์ไม่ให้เงินคุณ ฉันจะเขียนจดหมายถึงคุณและขอให้ Daily Prophet เปิดเผยเรื่องนี้โดยไม่เปิดเผยตัวตน ฉันเชื่อว่าพวกเขาจะเต็มใจจ่ายเงินให้คุณห้าสิบแกลลอนแต่คุณจะได้มันมา คุณต้องแบ่งเงินครึ่งหนึ่งให้ฉันเป็นค่าใช้จ่ายในการเขียนจดหมายให้คุณ คำพูดของอัลเบิร์ตทำให้ทรูแมนรู้สึกว่าเด็กคนนี้เป็นเช่นนั้น ทรงพลัง จุดจุดจุดฮอกวอตส์สำนักงานอาจารย์ใหญ่ดัมเบิลดอร์เพิ่งได้รับแจ้งจากกระทรวงเวทมนต์ว่ากาเบรียล ทรูแมนถูกไล่ออกจากกระทรวงเวทมนต์เนื่องจากใช้เครื่องรางลอยต่อหน้ามักเกิล นี่ไม่ใช่ข่าวดีทรูแมนมีประวัติอาชญากรรมในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนปีแรกเขาได้รับคำเตือนจากกระทรวงเวทมนต์เรื่องการใช้เวทมนต์ต่อหน้าครอบครัวของเขา ขณะที่ดัมเบิลดอร์กำลังจะไปที่กระทรวงเวทมนต์เพื่อยืนยันสถานการณ์ จดหมายจากนกฮูกก็ทำให้เขาประหลาดใจ จดหมายอธิบายว่าทรูแมนไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เขาเพิ่งบังเอิญเจอนักเรียนใหม่ที่กำลังจะเข้าโรงเรียนเพื่อฝึกคาถาลอยอยู่ในสวนสาธารณะ และมักเกิลก็เป็นน้องสาวของอีกคนหนึ่ง ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องโกหกเพราะมีจดหมายอีกฉบับหนึ่งในจดหมาย และเจ้าของคืออัลเบิร์ตแอนเดอร์สัน ไปจับมือแล้วพูดว่า คุณดูเหมือนกบช็อกโกแลตเลย คุณอัลเบิร์ต ด้วยรอยยิ้ม เราได้รับจดหมายของคุณแล้วเจ้าหนูช่วยส่งไม้กายสิทธิ์ให้ฉันหน่อยได้ไหม โอ้แน่นอนไม่มีปัญหา อัลเบิร์ตรู้ว่าดัมเบิลดอร์ต้องการทำอะไร เขาจึงยังมอบไม้กายสิทธิ์ให้ฉัน ตามที่คาดไว้ครูใหญ่ใช้มันและตรวจพบเวทมนต์ที่ใช้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เขามองดูอัลเบิร์ตด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย และประหลาดใจที่เด็กคนนี้เชี่ยวชาญคาถาเวทมนต์ห้าคาถาในเวลาเพียงไม่กี่วัน ทรูแมนเพิ่งแก้ไขท่าทางมือของฉันสำหรับเครื่องรางลอยซึ่งฉันเพิ่งเชี่ยวชาญ อัลเบิร์ตอธิบาย ไม้กายสิทธิ์ของคุณอยู่ที่ไหน พ่อมดจากกระทรวงเวทมนต์มองดูทรูแมน ฉันไม่ได้เอามันมาด้วยฉันทิ้งมันไว้ที่บ้านถ้าต้องตรวจก็กลับมาเอามันมากับฉันได้ ทรูแมนมั่นใจมากเขาไม่กลัวที่จะตรวจสอบเลย ดูเหมือนนะว่านี่เป็นความเข้าใจผิด นัทลี ดัมเบิลดอร์พูดด้วยรอยยิ้ม ใช่ฉันคิดอย่างนั้น นัทลีพยักหน้า ฉันคิดว่าฉันต้องเขียนรายงานอีกฉบับหนึ่ง